นี่คือเบนซ์ว่าที่เภสัชกรที่กำลังมาสัมภาษณ์งานครั้งแรก
นี่หนู เวลาเขาสัมภาษณ์อ่ะหนูตั้งใจฟัง เวลาตอบอ่ะ ตอบให้เสียงดังฟังชัด
ครับ
หนูมาสัมภาษณ์เหมือนกันเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
และนี่คือเติ้ลว่าที่เภสัชกรหญิงที่กำลังมาสัมภาษณ์งานครั้งแรกเช่นกัน
แล้วหนูจบที่ไหนอะลูก
จบมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
อืมสาขาเลย
สาขาคลินิกค่ะ
อืมส่วนลูกพ่อจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สายวิทย์ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์เหมือนกันนะลูก
อ๋อค่ะ